โทรมาเบิ่ง
เอ้ย รอบเครื่องตกว่ะ รอบเครื่องบ่เป็นอันนี้ เหยียบคันเร่งก็บ่ไป เทสเบิ่งก็ดู เทสเบิ่งก็ดู รอบเครื่องเท่าเลยเดี๋ยวนี้ เหยียบจำเบิ่งก็ดู สิมา เอ้ย บืนขี้ตมอืดๆ นี่ฮะ บ่ได้กิน เดี๋ยวให้เบิ่งรอบเครื่องนะครับเด้อ เหยียบจำเลยครับผม เดี๋ยวสิเหยียบคันเร่งจำเลย โอ้ย นี่ 2,000 กว่าหนึ่งนี่ โอ้ย ตาย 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 เบิ่งเขาสิโมดิฟายไหมบาดนี้ เพิ่นเอาสปริงของสำนักใดวะ เบิ่งสำนักก่อน เออ สานสปริงเว้ย ของช่างประสานครับผม เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ตอนนี้รอบ 2,500 ครับ รถจักปีแล้ววะ
9 ปี
ฮะ
8-9 ปี
8-9 ปีแล้วรถ มาลองเบิ่งก็ดู เบิ่งก็ดู รถช่างอามสิเป็นจังใดวะ
เมื่อละ
ทีนี้แกะออกบัดนี้ แกะอันนี้ออก แต่ว่าต้องหาจังหวะเด้
คีมหา คีมแกะออก
โอ้ ไคอยู่แต่บ่ขาดเว้ย ดีแต่มันบ่ติดออกมาเนาะ
โอ้ แม่อาม
เสร็จแล้ว
เอ้ย
บัดนี้ก็เอา ก่อนสิเอาอันนี้ออก สปริง ต้องเอาเชือกมัดไว้ก่อน เพราะว่าอันนั้นเด้ มันสิหลุดออกเด้ ถ้าเฮาบ่เอาเชือกมัดออก เอาเชือกแหย่เข้าไปพุ้น หม่องสปริงน้อยพุ้น มันเข้าได้บ่นี่ เชือกคือใหญ่แท้ เชือกแหย่เข้าไปปั๊บ เกาะบัดนี้ เดี๋ยวๆ แหย่เข้าไปอีก หาเหล็กมาเกาะปั๊บ ดึง ดึงเสร็จแล้ว มัดบัดนี้
มัดทกนะ
มัดหูดเข้าไป หูดเสร็จปุ๊บ ดึง เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะตอนดึง เออ คือฮ้อนแท้วะ
โอ้
แคม
ใส่คีมซอยจักหน่อยครับ สปริงตัวใหญ่ เดี๋ยวเด้อ มันเป็นเดือยครับ มันต้องหาจังหวะ เดือยงัดซอย มันยากจักหน่อยเด้อครับตัวนี้ ต้องอันนี้ ค่อยๆ หาจังหวะครับ ออกแล้วครับผม ออกแล้ว เนี่ย ออกเรียบร้อยครับ ออกเรียบร้อย อันนี้ขาเดือยนี่มันเป็นเดือยงอขึ้นไปนะครับ เขาเฮ็ดมาป้องกันมันหลุดเนาะ มันต้องหาจังหวะนิดนึงเด้ นี่เดือยตัวนี้ เห็นบ่ เดือยสปริงตัวนี้ อ่ะ ต่อไป เวลาเอาออกบาดนี้ จับอันนี้ไว้เนี่ย เวลาเอาออก บีบอันนี้ไว้ บีบงัดขึ้นซอย มือข้างหนึ่งดึงสปริงไว้ ข้างหนึ่งก็งัดขึ้น เนี่ย ออกเรียบร้อยแล้วครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ สุดยอด มาตรฐานคักขนาด ปี แล้วก่อนสิถอดสปริงออกเนี่ย สังเกตครับ ไอ้ตัวตะขอเนี่ย มันจะหันออกไปฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้ โคตรฮ้อนครับ เนี่ย ตะขอเนี่ย มันจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่เลย ตะขอตัวนี้ก็จะหันไปทางเดียวกันนะครับ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวเรามาถอดใส่ของไอ้ประสานของเรา
เบิ่งได้อย่าลืมแกะ
ว่าเครื่องมันสิขึ้นบ่ มาบาดนี้ ปันใส่
โอ้
สปริงที่มาก็มีสองตัวคือกันนะครับ รูปลักษณ์สปริงก็บ่แตกต่างกันนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก งัดออกเลย
โอ้ คือขี้สนิมมันนะ
ตัวน้อยกับตัวใหญ่ครับ สปริงครับ เนี่ย รูปลักษณะเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ นะ ทั้งสองตัวครับ เหมือนกันเลย แต่ว่าตัวนี้สปริงตัวใหญ่เนี่ย มันจะมีความหนาขึ้นนะ หนาขึ้น แรงขาเคมันจะแข็งขึ้นนะครับทีนี้ แล้วก่อนเฮาสิถอด ห่าลางคนนะ ลืมว่าซั่น ถอดออกมา อันสปริงน้อยนี่จักอยู่ทางใดว่าซั่นเนาะ ให้เฮาเอาสปริงน้อยเนี่ยมาวางเทียบกันแบบนี้เลย เนี่ย ให้เอาฝั่งนี้ครับ หันมาฝั่งทิศทางเก่าของมัน เพราะว่าเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันเลย องศาตะขอเกาะตัวนี้มันก็จะคือกันนะ องศาตะขอเกาะตัวนี้ก็จะคือกัน ประมาณนั้นครับผม เดี๋ยวเราจะมัดสปริงใส่ เนี่ย มัดใส่แบบนี้เลย เปิดแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็จะมาประกอบใส่แป้นตัวนี้บัดนี้ แป้นตัวนี้ตำแหน่งมัน เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้เนาะ หันเข้าหาเครื่องจะอยู่แบบนี้ แต่ตะขอเกาะก็จะ เดี๋ยว ใส่อันนี้เข้าไปครับ สปริงเข้าไป เอาตัวใหญ่เข้าก่อนนะครับ ชึบ ตัวใหญ่ใส่แล้วก็ตามด้วยตัวน้อยครับทีนี้ เกาะเข้าไปเรียบร้อยครับ อยู่ตำแหน่งนี้เนาะ แล้วทีนี้เราสอดเข้ามา สอดเสือกหมุนเข้ามาพี่ทางพี่ สอดหมุนเข้ามา ชึบ เดี๋ยวผมจะใส่
ฟิว
แลบจระบีใส่นิดนึงครับ
จระบี
จระบีเราบ่ต้องใส่หลายเด้อ เอาแลบบางๆก็พอครับ ใส่ป้องกันมันรั่วซื่อๆ เพราะว่าปะเก็นมันบ่แม่นปะเก็นใหม่เนาะ แต่เราถอดออกแล้วเนี่ย มันมีโอกาสนะครับ ที่จะรั่วได้ แค่ลูบพอบางๆก็พอครับ บ่ต้องใส่หลาย เอาแค่บางๆก็พอ ใส่แค่บางๆ หลังจากนั้นครับ เราก็จะใส่สปริงเข้าไป ระวังเด้อ ยามใส่สปริงอะ ระวังมันหลุดครับ เพราะว่ามันมีโอกาสหลุดนะ ไอตัวสปริงนี่ต้องหาจังหวะมันให้ดี หาจังหวะ ข้างหนึ่งเราก็ดึงเอา มือเรานี่ดึงเชือกไว้ครับ เนี่ย ตอนนี้สปริงมันยังงัดอยู่ มันยังเข้าบ่ได้ครับ เดี๋ยวเราต้องหาจังหวะใหม่ ปึ๊บ เข้าไป เอาหาจังหวะครับ หาจังหวะได้เล็งพร้อมครับ เฮาก็เหลียวเบิ่งข้างใต้นำนะครับ เล็ง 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 ถ้ายังบ่ได้ก็ต้องโยกหา เดี๋ยวเบิ่งข้างใต้นำว่าสปริงมันหลุดออกบ่ ชึบ เข้าเรียบร้อยครับผม จังหวะมันเข้ามันจะเข้าปัดโลด เอาทีนี้เฮาเอาน็อตมาขันซะก่อน ล็อกไว้ซะก่อน กันการโยกครับผม เอาใส่สองตัวก่อนก็ได้ครับ ชึบ หลังจากนั้นเฮาก็สิดึงสปริงใส่บัดนี้ ไปละ ยังบ่เข้าอยู่ครับผม <laughs> เดือยก็บ่เห็นครับตอนนี้ จักเดือยอยู่ไสครับ อ่ะ สปริงใหญ่เข้าแล้วครับ ยังสปริงน้อยบัดนี้ แล้วก็ดึงมาใส่ ปึ๊บ สปริงน้อยเข้าแล้ว สปริงน้อยเข้าแล้ว เฮาก็เช็คเด้บัดนี้ เนี่ย ลองเร่งเบิ่งนะครับ ถ้ามันตึงๆแบบนี้แสดงว่าบ่หลุดครับ บ่มีหลุด
สปริงใหญ่
เร่งเปี้ย สปริงใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ บ่มีหลุด สังเกตเบิ่งสปริงครับ เดี๋ยวจะโยกเนี่ย เฮากดเร่งเลยนะครับ กดเร่ง กดเร่งจำๆเลยฮะ กดเร่งจนมันอันนี้ มันจะตึงมือพอดีนะครับ ถ้าเร่งแล้วมันตึงมือแบบนี้ แสดงว่าสปริงบ่มีปัญหานะครับ บ่หลุดนะ ถ้าเร่งแล้วบ่ตึงมือเนี่ย แสดงว่าสปริงหลุดนะ ประมาณนี้ครับผม สโลมจาระบีนำนิดนึงครับ ใส่บางๆก็พอนะ บ่ต้องใส่หลายนะครับ
ไปมันขึ้นนี่
ปิ เลี้ยง
อย่าได้เหยียบบ่ขึ้น
ไอตัวระยะนี่เราต้องตั้งใหม่นะครับ เพราะว่าสปริงมันตึงกว่าเก่าแล้วบัดนี้ แต่เก่าเนี่ยสปริงระยะฟรีมันอยู่หม่องพี้นะครับ บัดที่นี่สปริงตึงเปี้ยเลย โอ้ ได้การ สุดยอดคักอีหลี โอ้
แจ๋วครับ
คายตัวเร่งออกนะครับ
ฮะ
หาระยะฟรีของมัน
หาเบิ่งที่เทิงรถ
ปล่อยให้มันเป็นอิสระแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขันเข้าบัดนี้ มีระยะฟรี ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเบิ้งบัด
สตาร์ทดิฟิว
สตาร์ทเบิ้งดิ เบิ้งรอบครับเบิ้งรอบไปเบิ้งรอบดิ เบิ้งรอบมันเป็นจังไดรอบมันนะ เดินเบาครับเดินเบา เดินเบาอยู่ประมาณนี้นะพันรอบครับ เดินเบาอยู่พันรอบ
เอาลงอีกนะ เดินเบาลงอีก
แกเบอร์10มี มองตั้งแต่อยู่มองนี่นะครับน็อตเบอร์10เดี๋ยวสิเร่งให้เบิ้งนะครับ ก้อนนั้น อยู่ที่2,500เด้อ โอ้ โอ้ ว่าหัน2,500เด้อเร่งสุดนั่นเบิ้งคันเร่งตีนคันเร่งตีน อันนี้คันเร่งตีนนะครับคันเร่งตีน <laughs> มาเบิ้งพี่มาดี1,000 รอบนะครับ โว้ว โว้ว จำไหมครับผม เดี๋ยวบัดที่นี่นะครับ เขาจะเร่งแบบเร่งเทือเดียวเหยียบสุดเทือเดียวเลยนะครับ อ่ะหนึ่งสอง โอ้ โอ้ได้การได้การเบิ้งสเต็ปครับสเต็ปเท่าครับเวลาเขาไปไถนะครับเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนหยังนะครับ เวลาไถไปนะครับวันนี้ไถไป ใส่เกียร์3ครับเกียร์3ไถ โอ้เบิ้งข้างหน้าเบิ้งท่อเบิ้งท่อ ไปเบิ้งท่อนะครับช่างกล้องครับ ตากล้องตากล้องเบิ้งท่อเบิ้งท่อ เอาเว้ย ได้ของแต่งใหม่ครับ จัดสปริงอย่างดี เป็นได้บาดนี้เออว้ายว้ายว้าย คือไปแห้งก็เก่าหน้าบาดนี้เออโอ้ เพิ่นใส่สปริงแต่งด้วยไอ้เล่า เอาเว้ยจังบักสัง นี่เว้ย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  รอบมาเว้ยรอบมารอบมา บ่คือเก่าแล้วบาดนี้รอบมาแล้วเฮ้ย ไปวะเฮ้ยเฮ้ย เอาเบิ่งอีกจักรอบด้วยบาดนี้เออว้าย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 มันสิเบรกบ่ทันสิเบรกบ่ทัน โอ้รอบมาเว้ยรอบมาห้อยห้อยห้อยบ้าน จวดก็เก่าบาดนี้จวดก็เก่า จวดก็เก่าจวดก็เก่า จวดก็เก่า จวดก็เก่าเว้ยโอ้โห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  โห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  โอ้โห โอ้ ยิ้มแล้ว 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 เออ เปิดจัดสปริงใหม่เว้ย จัดสปริงใหม่คือคักแท้วะ เอาเว้ย เอ้ย โอ้โห โห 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 โอ้โห จวดดู จวดดู ทางอีกดู ทางลองเบิ่งดิ โอ้โห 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 โอ้ เออ อามลั่นทุ่งครับผม เออ จังว่างบาดนี้เฮ้ย โอ้ เจอสปริงเข้าไป